Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมแมนซัมนะครับ ในเกม Slither dot io นะครับ เกมกินจุด เอ้ยไม่ใช่กินจุดดิ กินหนอน กินไส้เดือนหรือกิน หรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาเลือกตัวกันเลยดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้ก็แปลกๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวสัญลักษณ์อันนี้ไม่เหมือน Play Store เลยวะโอเค เอานี้ดีกว่านะครับ nickname นะครับ ชื่อเดี๋ยวตั้งว่าอะไรเดียว ก็มีคนบอกมานะครับ ว่าถ้าตั้งชื่อยาวเนี่ยมันก็จะยิ่ง lag นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ขอตั้งแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ผมชื่อแมนนะครับ ขอตั้งว่า M แล้วกันนะครับ M นี่ย่อมาจากแมนนะครับ Mansum Gamer TV นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ โอเค แงบเฮ้ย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  lag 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 มากเลย เออ <laughs> เริ่มเกมมาก็ตายนะครับ ก็ขออภัยในความกากนะ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดมาเมื่อวานนี้เองนะครับ เกมนี้ เอาแดงดีกว่านะครับ สีอันร้อนแรงนะครับ ตาเดียวนี้น่ากินอย่างเลย ขอกินหน่อยนะครับ ขอกินหน่อย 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 เจ้าหนีไปไหนไม่รอดแล้ว ตายซะเถอะ ไอ้หนอนชาเขียวเอ๋ย ไอ้หนอนชาเขียว อ่า เยี่ยมนะครับนะโอเค เราจะไม่กินตัวเล็กๆนะครับ เด็กน้อยผู้น่าสงสารนะครับ เราจะไม่กินตัวเล็กๆ โอเค กินดีกว่า อ่า เจอไอ้นี่อีกแล้วนะครับ ไอ้หนอนชาเขียวนะครับ สงสัยจะเป็นลูกหลานมันนะครับ ทายาทมัน เดี๋ยวเราจะกินนะครับ งับ งับ อ๊บ อ๊บ โอ้โห อ๊บ ว้า ฮ่าฮ่า อร่อยจริงๆเลย โห ไอ้ม่วงนั้นยาวจริงเลย ฮ่าฮ่า ขอบคุณที่แบ่งขนมให้กิน โอ้ ไอ้นี่มันคงแค้นเรานะที่เราไปแย่งขนมมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกินมันนะครับ ฮึบ ฮ่าฮ่า เจ้าหนีไปไหนไม่รอดแล้ว หมูลูกเต๋าเอ๋ย ฮ่าฮ่า ไม่ว่าเจ้าจะไปยังไงเจ้าก็ไม่รอดหรอก ตอนนี้เจ้าติดอยู่ใน เอ่อ ลำตัวของข้าแล้ว หมอเป็นกิ้งกือเลย ตกลง Slither dot io เนี่ยมันคือกิ้งกือหรือว่าไส้เดือนหรือว่าหนอนครับเนี่ย หรือว่างูครับ งับง่าฮ่าฮ่า กินกินใครอีกดี ตอนนี้ตัวเราใหญ่มากนะครับ ตอนนี้เรามีอำนาจนะครับ มีอำนาจมหาศาล ข้าไม่เกรงกลัวใครอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าข้าตัวใหญ่มากที่สุดในเซิร์ฟ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ ไอ้ม่วงนี่บังอาจเหรอ บังอาจ ฮ่าฮ่า อร่อยจริงๆเลย โหไอ้แดง ไอ้แดงนี่ก็สีเหมือนเรานะครับ เป็นลูกหลานเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอะไรเขานะครับ แต่เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ม่วง โอ้เกือบเกือบเกือบนะ เกือบเสียท่ายมันแล้ว ตัวเล็กๆนี่ต้องระวังเลยนะครับ คือมันไวมากกว่าเรา มันอาจจะปาดหน้าเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โอ้โห ตัวเรายาวมากเลยนะครับ ใหญ่ยาวมีขน เอ้ยไม่ใช่ละ ใหญ่ยาวนะใช่ แต่มีขนนะไม่ใช่ ปึ๊บ โอ้สายเหลืองนะครับ สายเหลือง เราจะไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า เขาสายเหลืองนะครับ ไอ้ม่วงนี่ก็ เป็นอาเบะใช่ไหมเนี่ย โอเค หาตัวใหญ่ๆดีกว่านะครับอ่ะตัวนี้ก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบเกือบเกือบ เกือบเสียท่านะครับ โอ๊ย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  โอ้โอ้ โหมันจะตัวยาวๆทั้งนั้นเลยอะแต่รู้สึกว่าเราจะใหญ่นะครับ <laughs> พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ผมหมายถึงอันนี้นะ Slither dot io นะ ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะ ล้อมทีเยอะๆเลยแล้วกันครับ ฮ่าฮ่า อุ๊บอุ๊บอุ๊ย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 เกือบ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  ทำไมมันล้อมยากอย่างนี้วะ เออเออโอ้โหไอ้นี่จับเร็วไปไหนเนี่ย จะรีบไปไหนเนี่ย วืบโอเค พวกแกหนีไม่รอดแล้ว สามตัวนะครับโห ยิงปืนนัดเดียวนะครับ ได้งูสามตัว เออ น่าจะเป็นหนอนมากกว่า เออ ช่างเถอะ ยิงปืนนัดเดียวนับได้สามตัวเลย สุดยอด สามตัวนี้ก็วนไปวนมานับ ไปไหนไม่ได้ ฮ่าฮ่า เงียบ เงียบ อุ๊บ อ้าว ไอเชียด <laughs> พลาดท่ายตัวเล็ก กินตัวใหญ่มาได้ตั้งหลายตัวมาพลาดท่ายตัวเล็กเนี่ยนะ โอ้ยบ้าเอ้ย ปัญญาอ่อนจริงๆเลย โอเค ขออภัยในความซุ่มซ่ามนะครับ โอ้ เอาไหนดีอะ ต่อไปนี้เราจะเอา เอ่อ โอ้โห สีนี้มันมุ้งมิ้งมากเลยอะ แต่อย่าดีกว่า สีนี้ก็ แปลกๆนะครับเอานี้ดีกว่า เดี๋ยวอันเอ่อ โอเคชื่อเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเอาเป็นยาวๆเลยนะครับ Mansum Gamer T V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  นะครับ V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  อ้าว V ได้แค่นี้เหรอโอเคแค่นี้แค่นี้วะโอเค Mansum Gamer T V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  นะครับ อืม ยอฮึบโอเคบางอาจจะมากินเรานะครับ อ่าเราจะไปอย่างฮึกเหิมนะครับฮึกเหิมเราจะไม่กลัวใครทั้งนั้นตัวใหญ่ๆนี่เราชอบนะครับ ไอ้นี่ก็บังอาจมากจะกินกูวะอ้าว ก็ใช่นะสิ กินเราแล้วไง รอบสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับโอเค รอบนี้ต้องทำให้ได้ดีที่สุดนะครับอึบอึบ ฮึบอึบโอ้ยเกือบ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 นะฮ่าฮ่า ไอ้ม่วงนี้แย่งเรากินนับเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ฮึบอึบอึบอึบโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับ ไอ้ม่วงนี้เมื่อกี้มันแย่งเรากินนะครับแย่งสารอาหาร แร่ธาตุคาร์โบไฮเดรตเรากินนะครับเดี๋ยวเราต้องจัดการกับมันนะครับ โอ้ โหไอ้เขียวนี่ใหญ่อย่างเลย โอ้โหโอ้โอ้แหลกอ๋อมันแหลกมากๆเลย โอเคไอ้ม่วงนี่จะยาวไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องฆ่าไอ้ม่วงนะครับข้อหาแย่งอาหารเรากินนะครับ อึบอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอึบอึบโอเค จะไป ล้อมเขาแต่ตัวดันเล็กกว่านะครับ เอาโอเคปล่อยไปก็ได้ โอเคปล่อยไปนะปล่อยไป ไอ้เขียวไอ้นอนยอเออเออ ตายนะครับโอเค เอาเป็นว่าเอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะโอ้ยมาโฆษณาเองเนี่ยจะเลิกเล่นแล้วโอเค ก็ไปแบบ slow motion นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ